สวัสดีค่ะวันนี้เชฟแฟกระทะรั่วนะคะก็จะมาชวนทำปลาหมึกย่าง โดยใช้เตาไฟฟ้า วัตถุดิบที่เชฟแฟใช้ในวันนี้นะคะก็จะมี ในส่วนของปลาหมึก ก็จะเป็นปลาหมึก ตัวขนาดประมาณนี้นะคะ แล้วก็มี น้ำจิ้ม ก็จะเป็นกระเทียมดอง น้ำกระเทียมดองนะคะ กระเทียมผักชีรากผักชี พริกจินดาแดงนะคะน้ำมะนาว น้ำตาลมะพร้าว มีขมิ้น มีซอสซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาว นิดนึงอันนี้เอาไว้หมักด้วยนะคะแล้วก็มีผงชูรสนิดหน่อย มีเกลือค่ะแล้วก็มีน้ำปลาโอเคขั้นตอนแรกเรามาหมักปลาหมึกกันก่อน ผงขมิ้น นิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็จะเป็น ซีอิ๊ว2 ช้อนนะคะ ซีอิ๊วหรือ ซีอิ๊วดำนั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นซีอิ๊วขาว2 ช้อนค่ะ ต่อไปเป็นผงนัว นิดนึง จากนั้นก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะ เรียบร้อย คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ปลาหมึกเราล้าง กับ น้ำสารส้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ปลาหมึกลงไป แล้วก็หมักไว้ พร้อมที่จะย่างนะคะ เราจะเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวนะคะใส่ในน้ำจิ้ม ก็ ใส่น้ำลงไป ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว ให้มันมีรสชาติตัดหวานในน้ำจิ้มนะคะ ทีนี้ก็จะเคี่ยว มาทำน้ำจิ้มกันนะคะ อันดับแรกใส่ กระเทียมลงไปค่ะ ใส่พริกจินดาแดง จากนั้นก็ เกลือเล็กน้อยนะคะ รากผักชี แล้วก็น้ำกระเทียมดองนะคะ ประมาณสัก70 มิลค่ะ น้ำกระเทียมดอง จากนั้นก็จะเป็น น้ำปลานะคะ น้ำปลาสัก50 มิลนะคะ ประมาณ ต่อไปเป็นมะนาวนะ ต่อไปเป็นน้ำมะนาวนะคะ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็จะเตรียมปั่น น้ำหัว กระเทียมดองด้วยนะคะ กระเทียมดองหัว ก็ปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะ รสชาติก็จะมีเปรี้ยวเค็ม ไม่หวานนะคะ จะได้ประมาณนี้นะ เวลาเราจะกิน นะคะ อันนี้คือตัวน้ำตาล ที่น้ำตาลมะพร้าวที่เคี่ยวกับน้ำแล้วนะคะ เวลาเราจะทาน เราก็ตัก อันนี้นะคะ ตักพริกที่เราปั่นไว้ แล้วผสมกับตัวน้ำเชื่อม แล้วแต่เราชอบ หวานมากหวานน้อยนะคะ เห็นไหมคะ ก็ใส่ผักชีโรยลงไปนิดนึง ก็ได้น้ำจิ้ม ของปลาหมึกย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย นี่ก็เตรียมหั่นแล้วนะคะ ใส่จานนะคะ ตักใส่จานนะคะ เรียงไม่เป็นชิ้นเลย พร้อมทานนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาหมึกย่าง น้ำจิ้ม เผ็ดเปรี้ยวหวาน น้ำจิ้มก็เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน้ำจิ้มก็จะประมาณนี้ ทีนี้ก็ราดน้ำจิ้มลงไปในตัว ปลาหมึกที่ย่างไว้นะคะ โรยด้วย ผักชีนิดนึง ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาหมึกย่าง กับน้ำจิ้ม สามรสเปรี้ยวหวาน เพื่อนๆก็ทำทานกันได้นะคะ เมนูวันหยุดเนาะ ขอบคุณค่ะ